สวัสดีค่ะ มาพบกับ Daily Message นะคะ หรือว่าข้อความประจำวันในวันนี้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกสะดุดตากับภาพหน้าปก หรือว่ามีอะไรที่ทำให้คุณอยากเข้ามาชมคลิปนี้ก็แสดงว่าคลิปนี้เนี่ยมีข้อความอะไรจะส่งถึงคุณนั่นเองนะคะ คลิปแบบนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ซึ่งเราแนะนำว่าให้ฟังเพียงวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็น guideline ในชีวิตประจำวันนะคะ และอย่าลืมว่านะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแค่ guideline นะคะ การเปิดไพ่ของเรานะคะ ทุกสิ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนั่นเองค่ะ วันนี้ไพ่ทาโร่สามใบที่เราเปิดมาได้นะคะ ใบแรกเป็น King of Wands ค่ะ ก็คือว่าเป็นไพ่เอ่อราชาถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ราชาถือไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องของการงานอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะเป็นจังหวะที่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าการได้รับมอบหมายภารกิจอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นผู้นำนะคะ การอาจจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์อะไรขึ้นมา หรือว่าอาจจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรที่มันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนั่นเองนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามีงานหรือว่ามีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาเหมือนไพ่แนะนำว่าให้คุณรับและลุยได้เลยนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ คุณอยู่ในพลังงานที่เรียกได้ว่าเป็นราชาหรือว่าเป็นคิงคือประสบการณ์ในด้านนั้นๆ หรือว่าในเรื่องนั้นๆของคุณมันมากพอแล้วจนมีคนไว้ใจให้คุณทำในเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ส่วนใบที่สองนะคะ วันนี้เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญก็คือการรู้จักให้นะคะ อาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณได้ขึ้นไปอยู่ตำแหน่งสูงขึ้นแล้ว หรือว่าได้รับผิดชอบอะไรมากขึ้นแล้วนะคะ อาจจะได้เหมือนกับว่าเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ หรือว่ามีลูกน้องอะไรแบบนี้แล้วนะคะ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าอยากให้คุณนะคะ เอ่อ มีน้ำใจ อย่าลืมมอง เอ่อ เพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่ในระดับที่ด้อยกว่าคุณเนี่ย เอ่อ ด้วยไม่ใช่ให้เขาแค่ทำงานให้คุณอย่างเดียว คุณต้องนึกถึงสภาพจิตใจเขาด้วยนะคะ แล้วก็ดูความเหมาะสมนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ ไม่ใช่แค่ใช้แค่พระเดชนะคะ ใช้พระคุณด้วยนั่นเองนะคะ รวมถึงไพ่ใบนี้นี่ยังหมายถึงการแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ บางเรื่องอาจจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่า เอ่อ มีการ อืม ประนีประนอมนะคะ ให้ ทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจจะเป็นอย่างเช่นนะคะ เอ่อ คนที่ อยู่เหนือคุณอีกทีหนึ่งอาจจะสั่งงานมาแบบนี้ แต่คุณรู้สึกว่างานแบบนี้มันใหญ่เกินไป มันมากเกินไปนะคะ สำหรับทีมของคุณที่จะรับผิดชอบหรือดูแลได้เนี่ย อาจจะต้องมีการประนีประนอมแบ่งรับแบ่งสู้อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็น เอ่อ ตัวอย่างเฉยๆ ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยเจอกับเรื่องอะไรนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ รวมถึงไพ่ใบนี้ยังบอกถึงว่ามันอาจจะมีจังหวะมีโอกาสให้คุณได้ทำบุญนะคะ ได้รู้จักการให้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้ามีอะไรที่ให้ได้ไพ่แนะนำว่าก็อยากให้คุณให้ไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เอ่อคุณทำในวันนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลดีของกับคุณในวันหน้าได้นั่นเองนะคะ ส่วนใบสุดท้ายค่ะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สังฆราชินีเนี่ยเรามองว่า เอ่อคุณมีความมั่นใจนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกเอกสารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เข้ามาจัดการนะคะ แล้วก็แล้วก็เหมือนอาจจะแบบเข้ามาเยอะหน่อยช่วงนี้หรือว่ามีอะไรที่ต้องทำงานเกี่ยวกับ มันจะไม่ใช่การ take action แบบลงมือทำมากนัก มันจะเป็นงานในห้องในเอกสารในอะไรอย่างเงี้ย อันที่จะแบบอาจจะเกิดการปวดหัวได้อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคิดว่าคุณสามารถไปได้เพราะว่าดูจากหน้าของไพ่น้องแมวตัวนี้เรารู้สึกได้ถึงความมั่นใจแล้วก็ว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะ รวมถึงนะคะ High Priestess เนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของความลับนะคะ ความที่แบบ เอ่อกึ่งขาวกึ่งดำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โปรเจกต์ที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยอาจจะมีภารกิจลับหรืออะไรอย่างนี้ด้วยด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะเปิดเผยไม่ได้หรือบอกใครไม่ได้นะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีเหมือนกับว่า เอ่อมีคนเข้ามาหลอกถาม จะใช้คำว่าหลอกถามไหม อาจจะมาเอาข้อมูลจากคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนไพ่ก็จะเตือนว่าเออมีอะไรที่คุณรู้สึกว่าเปิดเผยได้ก็ให้เปิดเผยไปอะไรที่มันยังไม่สมควรแก่เวลา หรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าคนนี้เข้ามาแปลกๆแล้วเขาหวังหรือว่าต้องการอะไรจากเราเนี่ยเหมือนไพ่ก็เตือนให้คุณมีสตินะคะ แล้วก็เออระมัดระวังแล้วก็เหมือนกับว่าคอยดูว่าควรจะไปทางไหนดีนั่นเองนะคะ โอเค ก็เป็น message สำหรับไพ่ทาโร่สามใบนี้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะไพ่ Oracle ที่เราเปิดยังอยู่กับไพ่เพื่อนใจนะคะ ใบที่เปิดได้ก็คือเพียรสร้างเหตุนะคะ เหตุดีงามที่ถูกต้องนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าเอ่อ อะไรที่เราสร้างที่เราทำในวันนี้นะคะ มันก็จะส่งผล ในวันหน้านะคะ ถ้าเราอยากให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ วันนี้เราก็ต้องเลือกทำสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเราจะปลูกกะเพรา มันไม่มีทางที่เราจะได้เป็นกุหลาบ ถูกไหมคะ เราอยากได้กุหลาบเราก็ต้องปลูกกุหลาบ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไปปลูกต้นกะเพราแล้วได้กุหลาบ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เราอยากให้ใครทำดีกับเราอย่างไรนะคะ อยากให้ใครทำอะไรกับเรามา เราต้องทำแบบนั้นกับเขาก่อนนั่นเองค่ะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานค่อนข้างใกล้เคียงกับใบนี้ที่เราพูดไปตอนแรกเลยนะคะ เรื่องของการเอ่อสร้างอะไรในวันนี้นะคะ เพราะว่าผลต่างๆเหล่านั้นนะมันจะย้อนกลับมาหาเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ โอเคหมดแล้วนะคะสำหรับข้อความในวันนี้นั่นเองค่ะ หวังว่าจะช่วยแนะนำหรือว่าเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ